อ้าวเปิดตัวแรกแหกมานของไอ้เบิ่มเด้อครับตัวผู้งัวเนื้อได้เนาะ
เลี่ยนหอยเลี่ยน
เอออย่าเลี่ยนอย่าเลี่ยนหอยเลี่ยนสำโรงทาบสีขอหรือสำโรงทาบ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะ เอามาอีกตัวถึงอะไรมัน
เอามาเจ็ดตัว
เจ็ดตัวบ่
แม่น
เจ็ดตัวผมจะแจ้งพี่น้องนิดนึงเด้อต้นนี้งัว งัวมันกับราคามันบ่ได้ขึ้นในพี่น้องทั้งบ้านอย่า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 สิไปห้องแพงหลายเพราะว่าต้องเข้าใจในห้อยเพิ่นเวลาเพิ่นเอามาเพิ่นเสียค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่น นี่เพิ่นห้องไปสูงๆนี่
ห้องไว้ซิ
ห้องไว้ให้พี่น้องทั้งบ้านต่อกันเอานะ สองหมื่นห้าบาทสองตัวนี่
ครับ
นี่เด้ออีโบดนี่เด้อตัวผู้สายเนื้อสูงเมตรสี่สิบสามสิบแปดเนาะ
ครับนั่นตัวหนึ่งรอๆ
สองตัวอุ้ยตัวนี้เนื้อเนื้อหลายเว้ย
ครับ
ตัวนี้สีแดงตัวนี้สีโบด ทายงัวเนื้อตอนแรกของมือนี้มันสิเป็นงัว มันสิเป็นงัวเนื้อไอ้พี่น้องครับ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ ต้องขอแสดงความเสียใจครับนี่ห้อยเด้อทั้งกาฬสินธุ์ที่ว่าเพิ่นถือหลอกไปฆาตกรรมชิงทรัพย์ครับผมทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ตัวนี้ตัวนี้ห้องเก้าพัน
มื้อเช้าเนี่ย อยู่กาฬสินธุ์ตัวนี้เก้าพันตัวผู้น้อย
ครับผม เบิ่งเนื้อกันจะดู
เนื้อ เนื้อแข็งอันตันเลยเนาะอ้ายเนาะ
เออแผ่นนั้นเลย
เออพุ่นน่ะพี่น้องครับ แขนอันตันเลยพี่น้องครับผม มีตัวไอ้
เจ็ดตัว
ไล่มาเลยไล่มาเลยผมจะได้ทีเดียวเลยสิไล่บ่โดนพี่น้องเลิกงานเลิกเวียกเลิกงานมา
ตัวนั้นขายแล้วตัวนั้นขายแล้วบ่ต้องลงหรอก
โอ้ตัวนั้นขายเหรอไล่ไปไหนตัวนั้น
ขายนั่นตัวนั้น
มามา
ตัวนั้นเอา หมื่นสี่พันห้า
แพงขึ้นมาหน่อยหนึงเนาะรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึงเนาะ แน่นขึ้นมาหน่อยหนึงหมื่นสี่พันห้า นี่ครับสามีสี่พันห้า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ ไล่เฟซบุ๊กมันง่ายตัวมันไม่ต้องไปตัดต่อ จบเลยจบตรงนั้นแล้วก็แล้วก็ยิงหมื่นสี่พันห้า นี่เมื่อหรอบ่
มาละ
มีเท่านี้
มานี่ดิ
ถามอีกทีตอนไหนแม่ลูกต้นขายอะไรไปไหนขายขายอะไรไปไหน
ตัวนั้นขายแล้วขายแล้ว ขายสองหมื่นกว่าบาทนึง
โอ้มาประทันเว้ย
มาว่าท่านนะขายถึกถือ
ขายถึกถือสองหมื่นกว่า
มันมันมาถือมันตัวนั้นมาถือขายถือ
นี่เด้เขารอแค่แดงนี่ไอ้นี่นี่ต้นนี้อุ้ย โอ้
ไอ้ลงแล้วต้นของเขา
ต้นนี้มันต้นต้น ของเขาบ่เอาไปใส่
อ่ะ จากโมโหของไม้ดอก
มาเอาเบอร์มาเบอร์มา
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
แมน
เอาไหม
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
ครับพี่น้องมือนี้เวียดนามบ่มาได้อพี่น้องคู่แข่งหน่อย
เวียดนามน้ำท่วม
เวียดนามบ่มาเนาะ
มาเล่มาแรงตอนเนี้ย
ฮะ
มาเลมาแรง
มีแต่มาเลมาแรงมา
มาเลมาแรงใช่ไหม นี่
มาเลฟาดหมดแล้ววัว
ทีมงาน ไม่รู้จะหลับจะนอน
ไม่รู้จะรับแน่นอน
ทีมงานท่ายาง มากี่คนวันนี้
วันนี้มาสามคนเดี๋ยวซื้ออีกสักสี่ห้าตัวจะไปตีหม้อแล้ว
ตีหม้อแล้ว
เน่
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่อยู่แล้วบรรยากาศมันให้
สุดยอดสุดยอดครับ ทีมงานจากท่ายางมาแล้วครับ
บรรยากาศมันได้บรรยากาศ
บรรยากาศมันได้อะตีหม้อ
หายไป วันนี้ซื้อวัวอะไร
ซื้อวัวตัวผู้
ตีที่แถวนี้ก็ได้หม้อเยอะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ซื้อซื้อแพงไหม
ก็ซื้อแพงวันนี้ซื้อดันหน่อยเพราะมาเลมาแรงมาเลสั่งมาเยอะ
มาเลยมาแรง
สั่งมาเยอะใช่ไหม
อ่า
มาเลยมาแรง
สั่งยังไง
สั่งมาสามร้อยตัวเอาไซส์แบบรอดหมื่น
รอดหมื่นสามร้อยตัวอ่าฟังฟังพี่น้องผมไม่ได้มโนได้นี่นี่ในห้างมานั่งอยู่นี่แล้ววัวตัวเล็กๆนะเราไปทำอะไรกันไปวิ่งวะ
วัวตัวเล็กๆถ้าเป็นไทยแลนด์แบบนั้นน่ะเอาไปวิ่งแต่เดี๋ยววัวไทยอีสานเนี่ยมันวิ่งได้น้อยตัว
ไทยแลนด์ ทำไม
วิ่งลานปูนได้อย่างเดียวมันไม่วิ่งกับขี้สาก
ที่วิ่ง
บ่
แม่นแล้ว
ไอไอไอวัวที่ที่ลงในคลิปเนี่ยวัวเขาเรียกวัวอะไรอย่างนั้น
วัวไทยวัวไทยสายเลือดวัวลาน มันก็เหมือนวัวชนนะสายเลือดวัวชนนะ
เหมือนไก่ชนอย่างนี้ใช่ไหม
แม่นแล้ว
เขาไปหามาจากไหน
เขาก็ผสมกันที่บ้านเพชรบุรีเขาผสมกัน
โอ้ผสมกันใช่ไหม
ครับผม
แล้วแล้วแม่พันธุ์แม่บล็อกมันมาจากไหน
ซื้อมันก็ซื้อขยายกันแบบไก่แหละ
ซื้อใช่ไหม โอ้อ่าในได้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งพี่น้องครับเขาเรียกว่าวัวโบราณใช่ไหม
โบราณ
นี่พี่น้องครับ โอ้แสดงว่าแฟนอยู่บ้านเห็นดีใจนะนี่ออกอากาศอยู่แล้วนี่
ดีใจดิ
ดีใจเลย
เดี๋ยวไปตีหม้อแล้ว
<laughs> เออเสียเสียบอยท่าท่าสิกนี่เนาะ
อ่า
ท่าสิกเอาเอาโอเคครับทีมงานเดียวกันนี่เลยพี่น้องมีอะไรผมก็ถามเขานั่นแหละถามเขาตลอดเพราะว่า เราเราเป็นพันธมิตรกันนะเขาเขามีอะไรเขาก็ทักผมนะ ใส่พอมีใส่งัวมีบอ มาเดี๋ยวเราลุกมา
ต่อตัวนี้พ่ออยู่ตัวนี้เวียดกำลังต้องการเลยไซส์เนี่ยถ้าไปส่งมาเลเนี่ยเป็นหมื่นเลยเนี่ย
มาลุกมาลุกมาลุกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เออมามาลุกมาลุกมา
ตัว
ใส่ใส่อยู่ใส่
นี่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 
ใส่ใส่
มานี่ละ
แปดพันไม่ขาย
มีอีกตัวพอมีอีกตัวมีอีกตัว
หาหาตัว
ใส่
นี่
อ่ามีห้าตัว
ครับ
วัวไทยเด้อพี่น้อง
ไป
ลูกแม่ วัวไทยลูกแม่
ครับ
เย้ว
ลูกตัวเมีย
จากบาทนะ
รถเริ่มเข้าแล้วพี่น้องครับ
แม่เนี่ย
วัวไทยตัวเมีย ลูกจักเดือนละพอเอ้ย
ลูกนี่ได้ หาเดือนหกเดือน
ฮะ
หกเดือน
ห้าหกเดือนเนาะลูกตัวเมียสีสีเป็นปักต้านอ่อน
บอกกี่บาทตัวลูกเลยพ่อบอกกี่บาท
ๆลูกมันเท่าไหร่เขาถามนะ
ลูกบอกเท่าไหร่
นี่แม่ลูกนี่ หมื่นหนึ่งพัน
ลูกอย่างเดียวเจ็ดร้อยเลยไหมพ่อ
หมื่นหนึ่งพันบ่
แม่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 ลูก
ลูกตัวเดียวหมื่นหนึ่งพัน
บ่แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนี่คืองัวไทยกลางเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เลี้ยงให้จอยบ่เนาะโอ้ยพี่น้องเลี้ยงเลี้ยงงัวใหญ่มันจอยไรเด้อพี่น้องครับ
คนเฒ่าเลี้ยง ถือมากันละ
ฮะ
ผมถือมากันมาเป็นว่าแต่ของ
อืมพอเราซื้อมาคือกัน มื้อนี้อากาศมันอบอ้าวเด้อพี่น้องแต่ว่าคืนนี้คือสิตกคักๆเลย คันมันตกแห้งหลายก็ บูดเด้อพี่น้องเอามามื้อเช้าตกแท้ๆล่ะมื้อหนึ่งพันเอาพออ้าวโคมแรกแรก ต่อไปแม่ต่อไป
ทีนี้ว่าจะเอา แปดพันห้า
เออว่ะ แม่สาวเครื่องอมพี่น้องครับเครื่องอม ตัวนี้คือสิบ่ค่อยมีลูกเนาะ
ตัวนี้แม่สาว
แม่สาว ปีกว่าที่น้อนี่ง่วนนี่เนาะ ปีกับสองปีกว่า
ว่าอย่างละ สองปีละ
สูงเมตรสี่สิบงัวไทยกลางเนาะ ไทยกลางไทยแลนด์กลางขึ้น ใส่มีอีกบ่พอตัวนี้เท่าไหร่แปดพันเท่าไหร่ก็
ตัวแดง
แปดพันเท่าไหร่
ตัวนี้แปดพันห้า
แปดพันห้าห้องไว้เนาะ
ครับพ่อ
อ้าวตัวแดงอ้าวงัวขุนงัวขุน
ตัวแดงกับราคาเดียวครับ
ซ้ำกันบ่กับต้นกับตัวนี้เนาะ
ครับครับ
แปดพันห้า
ตัวน้อยน่ะจะขุดเขานะ
ต้นแรกนี่มันจะเป็นงัว งัวเนื้อได้พี่น้อง
ครับครับ
ครับขากล่องว่ามีพี่น้องมันชัดว่ามันมันเคลื่อนมันไหวดีบ่ ออกมาจาก ออกมาจากโกดังก็เลยแบบว่าแวะมาก่อนอู้ตัวนี้จักบาทนี่
ตัวนี้ว่าเดี๋ยวหกสิบเจ็ดร้อย
หกพันเจ็ด
ครับ
หกพันเจ็ด สายขุนที่นอตัวนี้เนาะ
ครับ
หกพันเจ็ดเอาเมื่อละรอบเมื่อละบ่
ครับครับครับพุทธนี่แหละครับ
เรียกมา
หาตัว
พูนฟ้าห้องบึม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  <laughs> ห้องบึมบึมไฟ
เรียกไหนน้อยเบอร์เบอร์โทรอย่างเพิ่นครับ
เบอร์มา
เบอร์มันอยู่นำเพิ่นเพิ่นเอารถออกไปอยู่ผมมันเลยบ่ฮู้
พี่น้องโทรมาหาไอ ไอไอไอเรียนอะไรเนาะ
ครับ
ไอเรียนเมื่อกี้เด้อ
ครับครับครับ
ไอเรียนไอเรียนฝากเบอร์เด้อ
เออ
ฝากเบอร์เพิ่นนี่แน่นี่ ศูนย์มาอีกศูนย์
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
แมน
ครับพุ่นจะคล้องพุ่น โอ้โห